เอาไปเจอมาเจอซา พูดมาปริยตา เจดาเจดา เจดาเจ เจดาเจ อัตรมเจดา เจดาเจ เจดาเจ วดาไป วดาไปได้ วดาเจดา วดายา ไปเจดาซาให้องค์ไหนพูดกับแม่อัตรยาสมองราจิตเราอย่าแทรกปัญญาตานมยาสมยาดาสุรมรยตามรยาดายุราปาระจุรมรยาดามจุราชมรยาดาสิยุราปริยาตมรชมรยตมรชนะเว ยุราสมยาเปิดเปิดออกมาเปิดปากออกมาองค์ไหนเปิดปากออกมาวรยาตมาโรยสเร อริยบาเรวรยมรย เอเด อาดญาดาจิราญาจุราชันจุราชันจุราชันเปิดแล้วนะแม่คาลีเปิดแล้วนะเยเด จุราชันอาดยานะอริย จุราตมรดาจุรายาตมอาดยาดาจุราดาติยตมจุราชันจุราชัน เยตมยาเชเดจุราเปิดให้เต็มนะเปิดให้เต็มเปิดให้เต็ม แล้วเดี๋ยวจะได้เปิดพระศิวะเปิดพระแม่อุมา จุลคากาลีมาลีอัมมันพร้อมกันนะอายสมาริยาตุมาตุมาริยตมายุตมาตุมาตังยุตปยุตมายตเชยุตปะดะจุรมาริจุรจุรมา เย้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  Yeah! Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
เต็มยังพอแล้วนะ ได้เปิดองค์พระสรัสวดีด้วย นะ เยซู พระแม่สรัสวดีนะ เอาเยซูมาเรีย อมเยซูมาเรีย พ่อศิวะมาแล้วนะ เขาได้รับรู้แล้วดีใจเนาะ ดีใจไหม องค์นายดีใจนะ ที่เขาได้รับรู้เศรษฐีนะไม่อั้นไม่ติดแล้วนะยูราชิวดายูราชินมาดาชูยสุมาจุราเนยสุมาระยะเยเซชุดปาตุมาระยสุมาระยะเซ ไปกันแต่ยูราชัน การที่เทพเจ้าร้องไห้ คือการ ดีใจไม่ใช่การเสียใจ ดีใจปลื้มปิติข้างใน ได้ออกมา บริยาได้เหมือน รู้เสียทีเนาะเออชิโรบะเรชิโรมาเรชิโรยาเซมอดาชิโรบะเรชิโรบะเร อะไรสมบัติต่อมา
เพราะฉะนั้น
เยอะเพราะว่าพ่ออยากช่วย พ่ออยากช่วยเหลือเกิน นะปฏิบัติเยอะๆนะ ทำให้ดีที่สุดถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะจะเลยใช่ไหมพ่ออะไรอะจะได้ระเบิดเรียใช่ไหม จะได้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวสิ่งที่เขาทำเนี่ย ปานครูอ่ะต้องทำไหมอ่ะ ต้องทำใช่ไหมแล้วขันที่เขารับมาละไม่ใช่ไม่ใช่นะ ใช่ โอ้ เจเร ต้อง ต้องล้าง ไม่เอาผี ผ่านผี เข้าใจแล้วนะ จิระบริยเส จิระบริยต้องมาล้างนะให้พระแม่ล้างให้นะ ยูเรสเลย อืมแล้วเดี๋ยวถึงเวลาก็มาทำนะยูเรส พ่อปิยะ ยูเรส โอ้ปู่เวสสุวรรณพญายม เยสโรบยเส ยูโรบริสเรไม่เป็นไรยูโรบริยเส
พญายมช่วยเจ้าไว้ บ้านนู้นอ่ะมัน ไม่ดี
เออเยส เดี๋ยวให้
อย่าไปติดต่อกับมันอีกนะ
เดี๋ยวนะนี่พ่อพญายม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
yes yes
พ่อคุ้มครองเจ้า
yes
สวดบทพ่อได้ทุกคน
อืม yes พ่อพญายมคุ้มครองอยู่ถึงได้ผ่านพ้นได้ ไม่งั้นมีแต่ผีใช่ไหมพ่อโอ้ yes เออ yes มาเยอะพ่อพญายมมีอะไรบอกลูกๆทางบ้าน
ตั้งใจปฏิบัติทุกคนในบ้านก็จะ
นะพ่อมาบอกทางนี้นะ ให้ทำใหม่นะ ให้ทำใหม่ให้ทำลายล้าง
ปฏิบัติจะได้ดี
ปฏิบัตินะโอมเมียสนปตะเมียสมตะเยสุปะเรเรส เยดับเสเส บริยส พ่อคือ ประธาน พระแม่คือปฐม นะจุลชัยเจ้าชีวะคือองค์ประธาน แม่อุมากาลีคือองค์ปฐม นะจุลชัยเดชทำให้ดีนะจุลชัย วริยธรรมจุลสมตะจุลปานะจุลปะเยสมะจุลปะเยสมะเยสมะเยจุลปะ จุลเยสมะเยสเยส จุลปะ วายส วายส วาย อะไรส ไม่เดินกันมาจุลชัยมาในกตาปาจุลชัยมาเตเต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 จุลชัยให้องค์ไหนถอยนะอปาจุลมากามาเยสุยระยะชะ เยระ โล่งไหมดีขึ้นไหมลูก โล่งไหมตรงนี้หายยัง
ก็ยังมีสั่นๆอยู่
สั้นๆอยู่แต่ว่ามันหายแล้วนะหลุดออกมาแล้วดีขึ้นไหมรับรู้แล้วนะ พ่อศิวะกับแม่กาลีนะ นะลูกนะทุกอย่างจะทำให้ลูก ดีขึ้นด้วยการปฏิบัติเหมือนเดิม ทุกอย่างเทพเจ้าไม่ต้องการอะไรปฏิบัติอย่างเดียวนะจะผ่านพ้นและพ่อศิวะต้องการให้เอาขัน มาล้างนะ เมื่อถึงเวลา มีโอกาสก็ทำ พานครูใหม่แล้วก็ ถวายพานครูให้กับทุกพระองค์ แล้วก็นำขันเก่ามาล้างนะลูกนะจะได้ ดีขึ้นไม่ติดขัด ทำไหม ทำให้นะถึงเวลานะจะได้โล่ง ที่พ่อศิวะ ร้องไห้ ทั้งดีใจที่ได้ลงยานและท่านที่ท่านบอกว่าท่านเสียใจ เพราะว่าท่านช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่ามีขันนั้นกั้นไว้ นะ ใช่ไหมอืมเจเซ
แล้วขันนั้นจะ เราจะ คือเหมือนเหมือนเหมือนเราเราจะต้องบอกเขายังไงคะ
เวลาใช่
ก็ที่มีอยู่
เวลาใช่บอกใครอ่ะ
ไม่ขันที่มีอยู่เราก็คือเอามาล้างแล้วก็ใช้เติมเติม
ใช่ใช่ แล้วก็ถวายพานครูใหม่ไง ถวายพานครูใหม่แล้วแม่
พานหนึ่งใช่ไหมคะแม่
อืม ใช่นะเจรจาปฏิบัตินะแล้วควบคุมจิตให้ได้ นะ ปฏิบัติเพิ่มเติมแล้วเมื่อถึงเวลาก็นัดแม่มาอีกครั้งหนึ่งใช่หรือว่าจะไปทำที่ไหนก็แล้วแต่ตามประสงค์นะเพราะว่าเปิดแล้วให้องค์ไหนสื่อมาว่าต้องทำอย่างไร จะได้ทำได้ถูกนะลูกนะ
ค่ะแม่
เออถ้าแม่อยู่ไกลมีที่ไหนที่อยู่ใกล้สามารถมีบารมีทำให้ลูกได้การถวายพานครูแม่บอกแล้วนะย้ำนะอืมอ่านแล้วนะอืม ให้หัวใจเราน้อมรับท่าน ด้วยใจจริงอย่าทำสักแต่ว่าทำไป นะ ได้ทำเองได้ก็ดี ทำเองเลยม้วนเอง จับจีบเองได้ยิ่งดีเลย ไม่ต้องให้ใครทำให้ ของแม่ไม่มีให้ไม่มีทำให้ใครนะ ให้เอามาเอง ไม่มีทำให้ จะไปสั่งร้านดอกไม้จะอะไรจะไปสั่งเอาเอง แม่ไม่ทำให้เพราะบางคนนะการทำพานครูหรือขันครูนะบางที่ก็มีจัดเตรียมไปให้บางคนก็กลัวนะใส่อะไรไปให้บ้างไม่รู้นะ ใส่จิตวิญญาณใส่อะไรใช่ไหมอันนี้ทำมาเองเราทำมาเองถือมาเอง มันไม่มีอะไรที่มันติดอยู่ในหัวใจเลยเข้าใจไหมแม่ไม่มีว่าทำให้ว่าต้องพานครูเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่มี แต่แม่ทำพิธีให้เฉยๆทำพิธีล้างให้มีในเฟซมาถามแม่เนี่ย ไปรับขันมาเหมือนกัน แล้วองค์ไหนคุยกับแม่ทางโทรศัพท์ ไปออกมาว่าต้องล้างต้องทำลายล้าง เออ แล้วเขาก็เลยไม่มีเวลาอยู่ไกลเนาะ แม่มาสามารถมาที่แม่ได้แม่บอกถ้าเกิดยังไงก็ ทำพิธีเองไม่ได้ก็ต้องให้คนที่มีบารมีทำนะเขาก็ไปติดต่อบอกห้าพันแค่ล้างเสียห้าพัน ห้าพันหนึ่งหมื่นเพิ่ม แม่บอกว่าที่แม่ไม่ได้คิดเลย พิธีล้างก็ไม่คิด เสริมบารมีพานครูให้ก็ไม่คิด แล้วแต่ศรัทธา ใช่ไหมคนก็จะตายอยู่แล้วจะไปคิดอะไร ช่วยกันให้ดีขึ้นใช่ไหมลูก เออใช่ไหมวันนี้พอเข้าใจแล้วก็รับรู้แล้วนะและทำให้ดีทุกอย่างจะผ่านพ้นนะลูกนะ อย่าทุกข์อย่าเสียใจปฏิบัติและเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นบางทีบางคนไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรทำไมต้องเป็นเช่นนี้ทำไมต้องมีญาณบารมีทำไมต้องลงองค์ ใช่ การที่เรามีเซนส์สัมผัสท่านมาสอนเราอยู่แล้วแต่เราอะจิตเราไม่นิ่งเองแล้วเราสับสนว่าผีหรือเปล่าใครหรือเปล่าใช่ คือตอนนี้ ถามว่าที่รับมาสิ่งไม่ดีที่ท่านบอกคือสิ่งไม่ดี แต่เทพเทวดาที่คุ้มครองเรา ท่าน กันไว้อะ ทำอะไรเราไม่ได้แต่ถามว่าชีวิตเราจะดีไหมก็ไม่ดี เพราะมันบังไว้แล้วทำให้เราตก เข้าใจนะพอเข้าใจตรงนี้แล้วนะวันนี้มาแล้วเป็นยังไง
ก็โล่งก็
โล่งนะ
แล้วก็จะถามแม่ว่าถ้าสมมติจะไปลงขัน ก็คือก็ปฏิบัติบูชา
ของแม่ไม่ใช่ขันพานครู
ขอโทษค่ะพานครู
เออก็ปฏิบัติไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แล้วแล้วแล้วศีรษะที่แบบว่าบางทีมีมีหนักแต่ว่าก็คือรับได้ชินแล้วอะไรเงี้ยก็คือท่านก็คืออยู่ที่อยู่ที่เรา
ๆจะหาย จะ อยู่ ใช่แต่ถ้าทางที่ดีลูกตั้งจิตนะทำให้เร็วที่สุดมันจะไม่ได้บดบังเราสิ่งเลวร้ายมันจะได้ไปชีวิตเราครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้ผ่านพ้นไปได้ นะและพอปฏิบัติเรามันก็จะ ได้รับมากขึ้นเพราะว่าพอเราปฏิบัติไปบางที สัมภเวสีต่างๆมันรับไปเทพเทวาไม่ได้รับ เข้าใจไหม เพราะว่าขันนั้นมันเอาไปหมด อืมนะ yes yes
รู้สึก
yes yes พอเข้าใจแล้วนะ อืม โอ้ย ให้กลับไปปฏิบัติและทำและตั้งจิตนะว่าจะมาทำเมื่อไรยังไงเมื่อพร้อมเมื่อไร ก็ทำให้เร็วที่สุดแต่อยู่ที่ตัวเรานะลูกนะเออโชคดีนะ